สวัสดีค่ะ พบกับภารกิจงานผู้บริหารจังหวัดพัทลุง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประธานเปิดกิจกรรม โชว์ ชม ช็อป ครบเครื่องเรื่องควายเลน้อย ภายใต้โครงการวิจัย พรีเมียมพัทลุงโมเดล การยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจฐานรากในปริมณฑลเลสาบ ด้วยห่วงโซ่คุณค่าเขาป่านาเล ผ่านพลังเครือข่ายแบบมีส่วนร่วม จัดนิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับควายเลน้อย การแสดงวัฒนธรรม การจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานภาคีและผู้ประกอบการชุมชน ร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดพัทลุง ให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จากนั้นไปที่วัดโคกมะม่วงหมู่ที่ หก ตำบลโคกชะงาย ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนครบรอบ หกสิบสาม ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงผู้มีคุณูปการในการก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นฐานรากสำคัญในการปรับปรุงคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในชนบท สร้างขวัญกำลังใจ และกระตุ้นความรักความศรัทธา ให้มีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่พัฒนาชุมชนแก่ผู้ปฏิบัติงานและเครือข่าย พร้อมกันนี้ยังได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการผู้ปฏิบัติงานครบ ยี่สิบห้า ปี เพื่อยกย่องและเชิดชูความทุ่มเทในการทำงาน ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณวัด เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ และสร้างพื้นที่สีเขียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานด้านหน้าโรงแรมสิทธินาถแกรนด์วิว นายธาราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประธานเปิดกิจกรรมประมงแฟร์ ชูอาหารทะเล กุ้งสามน้ำ ผลิตภัณฑ์แปรรูปชุมชน ส่งเสริมตลาดผู้ผลิตพบผู้บริโภค และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างอาชีพ และพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าประมง สู่ผลิตภัณฑ์แปรรูปมูลค่าสูงแบบครบวงจร ทั้งการส่งเสริมการขาย และการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าประมง อาหารสด อาหารแปรรูป สินค้าอัตลักษณ์ และสินค้าพื้นถิ่น สามารถสร้างรายได้แก่เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประธานพิธีสมโภชเรือพระ ในงานประเพณีแข่งโพลลากพระชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรือพระจากวัดต่างๆ ทั้งเรือทรงพระโบราณ และเรือทรงพระประยุกต์ ที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามตระการตาร่วมพิธีกว่า ยี่สิบ ลำถือเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีแข่งโพลลากพระชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญของจังหวัดพัทลุง ที่แสดงออกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ที่โรงแรมศิวารอยัลอำเภอเมือง วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประธานคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน จาก สิบเอ็ด อำเภอ และ หนึ่ง ชุมชนจากเทศบาลเมืองพัทลุงพร้อมมอบพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายอำเภอหรือผู้แทนเป็นผู้รับมอบ จากนั้นเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพัทลุง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเงินขวัญถุงพระราชทาน เพื่อมอบให้แก่หมู่บ้านชุมชน เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดการปัญหายาเสพติดในชุมชนต่อไปค่ะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ ลานหน้าพระพุทธนิรโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศจากนั้นเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี และวางพวงมาลาของหน่วยงานต้นสังกัดแต่ละหน่วยงาน ด้วยความสงบ สำรวม และเปี่ยมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ช่วงสายร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชนำจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดหนองปลางให้มีความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน ห้าหมื่น ตัวลงในแหล่งน้ำเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นการทำความดีด้วยหัวใจตามแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธาราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธาน ร่วมเสวนา ชวนคิดชวนคุย การแสดงรอบพิเศษ นางเอกหนังลุง จากรูปหนังตะลุงปลุกชีวิตสู่ตัวละครให้มีชีวิตชีวา จนโด่งดังจากสื่อสังคมออนไลน์ ที่ต่างพูดถึงความประทับใจในเนื้อหาและที่รวมตัวจากงานค้นคว้าวิจัยของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง สู่การแสดงสร้างสรรค์อันวิจิตร ศิลปะวัฒนธรรมสร้างสรรค์ และเพื่อแทนคำขอบคุณแก่ทุกท่านที่ให้ความสนใจสนับสนุนการแสดงศิลปะของเยาวชนอย่างต่อเนื่อง ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะ เช้าตรู่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณเกาะลอย หาดแสนสุขลำปำ นายธาราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลครั้งใหญ่ Run for Life โดยโรงพยาบาลพัทลุง ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลพัทลุงจัดขึ้นเพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยที่บ้านครั้งที่สอง ถือเป็นกุญแจสำคัญในการจำหน่ายผู้ป่วยให้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นภารกิจที่โรงพยาบาลพัทลุงได้เริ่มดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหารตำรวจ ร่วมวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน ซึ่งเป็นบุตรของข้าราชการพนักงานลูกจ้าง และสมาชิกอาสาสมัครจำนวน ยี่สิบสาม ทุน จากกองทุนพระปิยะณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงหลังเก่า เนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจัดกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยท่านปลัดจังหวัดพัทลุง นางสาวสอนอนงสงสมพันธ์ นำหัวหน้าส่วน ข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา นักเรียนจิตอาสา ร่วมกันเก็บขยะ ทำความสะอาดและตัดหญ้า บริเวณทางข้ามรางรถไฟ และร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ บริเวณสถานีรถไฟอำเภอบางแก้วค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธาราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพัทลุง ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้กระทรวงแรงงานตามที่ขอพระราชทาน เพื่อน้อมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาการท้วนไตรมาส ณ วัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งเป็นการสนองสถาบันพระมหากษัตริย์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและพระอารามหลวง พร้อมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย โดยมีรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี สุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายธราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ซึ่งประดิษฐานณห้องโถงศาลากลางจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วน เหล่ากาชาดจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนที่ต่างพร้อมใจเดินทางมาร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดี และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จบภารกิจงานผู้บริหารจังหวัดพัทลุง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันใหม่เดือนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ